วันต้นในการเจริญพระกรรมฐาน สวดไปเดียว สำหรับการเจริญกรรมฐานวันนี้มหาเฉพาะอย่างยิ่งมหาติฐานสูตร เป็นขันธ์ห้า ขันธบับ จำได้ไหม ได้นะ ก็สำหรับมหาติฐานสูตรนี่เป็นวิปัสสนาญาณล้วนวันนี้ ก็ยังไม่ขอพูดก่อน ว่าถ้าพูดเฉพาะวิปัสสนาญาณจะไร้ผล ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าเลยไปบางคนท่านยังไม่เข้าใจในสมถะภาวนา ก็ขอพูดกรรมฐานที่มีความจำเป็นก่อนอันนี้ขอพูดทุกวันนะเรื่องนี้นะ กรรมฐานที่มีความจำเป็นเพราะว่าการเรียนพระกรรมฐาน สิ่งที่ต้องการก็คือไม่ต้องการตกอบายภูมิ ถ้าหากว่าท่านที่มุ่งหมายความสูงสุดก็หวังพระนิพพาน ฉะนั้นการเจริญกรรมฐานถ้ายังไม่สามารถตัดสังโยชน์สามได้ เราก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดในวัฏฏะ การเวียนว่ายตายเกิดก็ไม่มีขอบเขตจำกัด จะเกิดเป็นคนใหม่ก็ได้เป็นสัตว์เดรัจฉานก็เป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสัตว์นรกก็ได้เป็นเทวดาหรือพรหมก็ได้เอาแน่นอนไม่ได้ นี่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่ามีคติไม่แน่นอน ถ้าผู้ที่จะมีคติแน่นอนจริงๆก็ต้องมี ตัดสังโยชน์สามได้ สังโยชน์สามมีอะไรบ้างคือหนึ่งสกายทิฏฐิ สองวิจิกิจฉา สามทิฏฐปตปรามาส สกายทิฏฐิปัญญาชั้นขั้นเบา คือมีความรู้สึกว่าชีวิตนี้ต้องตาย ไม่ลืมว่าเราจะต้องตาย แต่การตายถ้าหากว่าเราจิตเศร้าหมองก็ไปสู่อบายภูมิ ถ้าจิตประกอบด้วยกุศลก็ไปสู่สุคติมีสวรรค์พรหมโลกและนิพพานเป็นต้น
ขณะนี้เวลา 19 นาฬิกาครับที่นี่
นี่เป็นว่าต้องประคับประคองจิต
ต่อไปนี้ออก
ยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ด้วยปัญญา
ประเทศไทย
คำว่าใช้ว่าปัญญาเพราะว่าต้องใคร่ครวญก่อนจะได้ไม่สงสัยภายหลัง ถ้าไม่ใคร่ครวญก่อนจะเกิดการสงสัย และต่อไปก็ศีลปตปรามาส เคารพศีลในกำหนด10ครบถ้วนอันนี้ว่าถึงพื้นฐานนะ ตอนนี้มาว่าถึงวิธีปฏิบัติขั้นต้น พระบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคน
ทีมสำรวจทรัพยากร
จงอย่าทิ้งลมให้ใจเข้าออกเขาได้เป็นกรรมฐานใหญ่มาก
รัฐมนตรีต่างประเทศอาเกับรัฐมนตรีต่างประเทศ
หายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า
วันที่ 7 กรกฎาคมนี้ได้สิ้น
หายใจออกรู้อยู่หายใจออก
การประชุมระหว่างรัฐมนตรี
หายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้อยู่
และออสเตรเลีย
อย่างนี้ท่านเรียกว่าอานาปานสติกรรมฐาน
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งจัดทำแผนโครงการ
แต่การรู้อย่างนี้บรรดาญาโยมพุทธบริษัท
กรุงเทพมหานครและส่วน
ในยามปกติจริงๆจะบังคับให้เรารู้ทุกเวลามันไม่ได้
แห่งทั่วภูมิภาค
เอารู้กันจริงๆเฉพาะที่มีเวลาว่างคือในการเจริญพระกรรมฐาน ถ้าว่างจากกิจอื่น
ต่างประเทศอาเซียนกับ
ให้คิดว่าคนทุกคนถ้าไม่สามารถรู้ลมเข้าลมออกได้ตลอดเวลา
ซึ่งได้มีการ
อย่างนี้จะต้องตกนรกอันนี้ไม่เป็นความจริง
ไทยเป็นเจ้าภาพมาตั้งแต่วันที่ 7 กรกฎาคมนี้
การรู้ลมเข้าลมออกเวลานั้นจิตต้องว่างจากการงาน
วิรัตโฆษกกระทรวง
เวลาทำการงานอยู่คุยกันอยู่ก็เป็นเรื่องของการงานเรื่องของการคุยกัน
ประชุมระหว่างรัฐมนตรีต่างประเทศ
ถ้าจิตว่างจากอารมณ์การคุยและการงานเมื่อไรก็จับลมหายใจเข้าออก
ตามลำดับ หลังจากรัฐ
รู้ลมเข้ารู้ลมออกเป็นการคลายความเหนื่อยของร่างกายได้เป็นอย่างดี
ประชาคมยุโรปไปแล้วเมื่อวานนี้
ถ้าทุกขเวทนาทางกายเกิดขึ้นอย่างป่วยไข้ไม่สบาย
นิวซีแลนด์นั้น
ถ้ารู้ลมเข้ารู้ลมออกจิตเป็นสมาธิเล็กน้อยนานาปานุสติ
ประเทศทางด้าน
อย่างนี้ทุกขเวทนาจะบรรเทามาก
ของภูมิภาคแปซิฟิกด้วย
ถ้าเวลาไหนจิตเข้าถึงปฐมฌานเวลานั้นจะไม่มีความรู้สึกทุกขเวทนาเลย
ความร่วมมือทางด้าน
อย่างปวดหัวเจ็บท้องเจ็บหน้าอกเปื่อยแข้งไม่ขาก็ตาม
ความสัมพันธ์ทางการค้ากันเป็นที่
ถ้าเวลานั้นจิตละเอียดถึงปฐมฌาน
ซึ่งการดำเนิน
ในขณะนั้นทุกขเวทนาไม่ปรากฏกับเรา
ว่าจะไม่กระทบ
ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะคำว่าฌานจิตกับประสาทแยกกัน
เปิดสำหรับอาเซียนต่อไป
แต่ว่าถ้าปฐมฌานก็แยกใกล้หน่อยยังไม่ไกลมาก ถ้าถึงฌานในสี่แยกกันเด็ดขาด
เลีย
ร่างกายจะปฏิบัติจะเคลื่อนไหวไงก็ตามจิตไม่ยอมรับทราบด้วย
เซียนกับออสเตรเลียระยะที่สอง
อันดับแรกเขาทุกคนรู้ลมหายใจเข้าใจออกถ้าต้องการภาวนา
การท่องเที่ยว
ก็ให้ภาวนาตามอัธยาศัย
และเทคโนโลยีรวม
จะภาวนาว่ายังไงก็ได้
ส่วนปัญหาทาง
ถ้านักปฏิบัติใหม่ๆจริงๆให้ใช้ภาวนาว่าพุทโธ
ออสเตรเลียได้ให้ความเห็นว่าน่าจะมี
เพราะตอนนี้เป็นการสอนสุขปสโก
มหาอำนาจได้ตกลงที่
ให้ใจเข้านึกตามว่าพุทธใจออกนึกตามว่าโธ
มีความเห็นว่าจะต้อง
ถ้าตั้งใจทำจริงๆวันหนึ่ง
นำมา
ใช้อารมณ์ที่เป็นสมาธิจริงๆ 2-3 นาทีอย่างนี้ใช้ได้
ได้กล่าวถึงปัญหาเขตสันติ
ถ้าได้ทุกวันนะ 2-3 นาทีนะจะเป็นเวลาไหนก็ตาม
ได้
อย่างนี้ตายไม่ตกนรกแน่
ประเทศอาเซียนนั้น
เพราะก่อนจะตายจิตจะจับสมาธิจุดนี้จะเห็นภาพพระพุทธเจ้า
มีอาวุธนิวเคลียร์
เขาจัดว่าเป็นพุทธานุสติ
ประชุมเพื่อแก้ไขปัญหากัมพูชา
นี่ในตอนต้นนะ
ประเทศอาเซียน
แล้วก็สำหรับท่านที่ได้มโนมยิทธิ
สนับสนุนที่จะให้มีการประชุม
อย่าลืมว่ากำลังของมโนยิทธิแปลว่ามีฤทธิ์ทางใจมีความสำคัญมาก
ที่โรงแรมโอเรียนเต็ลกรุงเทพ
การเข้าสมาบัติสูงวันนี้มีคนถามคำว่าเข้าสมาบัติเข้าสมาบัติก็คือฌาน
ในจอร์จชูรัฐมนตรี ต่างประเทศสหรัฐอเมริกา
ถ้าจิตเป็นฌาน
ความตกลงฉบับที่2ระหว่างรัฐบาล
จิตก็ระงับจากทุกขเวทนา
ว่าด้วยความช่วยเหลือ
ถ้าจิตยังอยู่ในร่างกายมันรับสัมผัสเร็ว
ชายแดนไทยลาว
หมายความยุงกินลิ้นกัดมันก็มีความรู้สึกตัวจิตกังวลกับประสาท
สหรัฐแก่ราษฎร
ถ้าได้กำลังส่วนหนึ่งของปัญญาคือมโนยิทธิให้ยกจิตจากร่างไปเลย
ผู้พลัดถิ่นจากกัมพูชาและลาว
ออกไปจะไปคุยกับเทวดาก็ได้คุยกับพรหมก็ได้ไปคุยกับพระอริยเจ้าก็ได้
2520
เวลานั้นถ้าจิตออกจากร่างไปแล้วท่านถือว่าเป็นสมาบัติสูง
ราษฎรไทยกว่า
จิตไม่มีการกังวลกับร่างกาย
200,000 ภายใต้โครงการ
จะใช้เวลาจริงๆวันหนึ่งตั้ง 2-3 นาทีก็ถือว่าดีมาก
13:40 น.เรืออากาศโทสุรีมหา
ถ้าจิตที่มีการคล่องตัวจิตมีเวลาสะอาด
ได้เดินทางไปเป็นประธานในพิธี
นี่ว่ากันถึงตอนต้นนะญาติโยมนะ
น้ำล้นผ่าน
ทีนี้ก็มีวันนี้มีคนสงสัย
530ที่ตำบล
ว่าถ้าการปฏิบัติเวลานั้นผลเกิดขึ้นจากสมาธิ
หมู่บ้านตำบลโนนข่า
แต่ขณะนั้นสงสัยว่าแน่หรือไม่แน่จริงหรือไม่จริงอย่างนี้เป็นของธรรมดา
เมตรยาว100 เมตรสูง
แต่ว่าธรรมดาอย่างนี้มีโทษนะ
1 ล้านบาทเพื่อให้
เพราะคำว่าสงสัยในผลการปฏิบัตินี่เป็นนิวรณ์ข้อที่ห้า
การเกษตรของตนไปค้าขายระหว่างสอง
นิวรณ์ถ้าข้อใดข้อหนึ่งสิงใจ
จังหวัดขอนแก่นได้รับ
เวลานั้นสมาธิไม่มีผล
เป็นเงินทั้งสิ้น
ในการปฏิบัติจะไร้ผลเป็นการขาดปัญญา
9 โครงการ
ในเวลาที่ญาติโยมพุทธบริษัทภาวนาก็ดีพิจารณาก็ตาม
ปัจจุบันงานแล้วเสร็จสมบูรณ์ทุกโครง
จงอย่าให้นิวรณ์ห้าประการเข้ามาควบคุมใจ
เรืออากาศโทสุรีมา
เราชนะเวลาน้อยๆเวลาเล็กๆสั้นๆนิวรณ์ห้าประการก็คือหนึ่งความรักในระหว่างเพศ
ได้เดินทางไปตรวจสถานที่สำหรับ การกสชพิเศษปี
สองความโกรธ
ที่ตำบลหนอง
สามความง่วง
อำเภอพลจังหวัด
สี่จิตฟุ้งซ่าน
เริ่มลงมือก่อสร้าง
คิดมากเรียกว่าคิดมาก ทั้งห้าสงสัยในผลการปฏิบัติ
วรสารสาธรปลัดกระทรวงมหาดไทยในฐานะ
แต่ว่านิวรณ์ห้าประการในบรรดาแต่พุทธบริษัทจะห้ามมันเลยทีเดียวไม่ได้
และเคหสถาน
เพราะจิตคบกับนิวรณ์มานาน
เพื่อป้องกัน
บางครั้งแล้วก็เผลอนิวรณ์กวนใจเรา
กระทรวงมหาด
ถ้าเรารู้สึกตัวมาก็เริ่มต้นใหม่จับรู้ลมหายใจเข้าใจออกแล้วภาวนาตาม
การป้องกันและระงับอัคคี
อย่างนี้นิวรณ์จะระงับ
กองบังคับการตำรวจ
อีกสักประเดี๋ยวหนึ่งนิวรณ์ก็ย่องเข้ามาใหม่ในเมื่อเราเผลอ
ระงับอัคคีภัยในเขตกรุงเทพมหานครไว้
เราก็เริ่มต้นใหม่สลับกันไปสลับมาแบบนี้จนกว่าจะเลิกใช้ได้
ระงับอัคคีภัยโครงการศูนย์ฝึกอบรม
นี่ว่าตอนต้นนะคุณยายลองลืมยังไม่ทราบ
และบรรเทา โครงการพัฒนา
ลืมยัง
สามารถการดับเพลิง
ลืมบ้างลืมข้อไหน
สำหรับในส่วนภูมิภาคกรมการปกครองก็ได้วางโครงการ
บอกลืมแล้ว
ป้องกันและระงับ
ลืมบ้าง
ท้องถิ่น
ไม่ใช่ลืมบ้างลืมเหลือบาง
ป้องกันและระงับอัคคีภัยขั้นพื้นฐาน
ๆแสดงว่าลืมมากใช่ไหม
เครื่องมือเครื่องใช้ในการดับ
นี่ก็ฟังแล้วจะยากไปนิดนะ
ปลัดกระทรวงมหาด
ขอย้อนกลับอีกทีหนึ่ง
หน่วยงานอื่นๆเช่นกรุงเทพ
ว่ากรรมวิธีปฏิบัติเนี่ยเห็นนึกถึงลมหายใจเข้าออก
ภูมิภาคการประปานคร
เป็นตัวต้นของสมาธิ
ภูมิภาคและ
ถ้าจะภาวนาด้วยภาวนาว่ายังไงก็ได้คำภาวนาไม่จำกัด
การให้การสนับสนุน
แต่ไม่เคยปฏิบัติมาเลยใช้คำภาวนาว่าพุทโธ
ขณะเดียวกันกองบังคับการ
เวลาให้ใจเข้านึกว่าพุทเวลาให้ใจออกนึกว่าโธเอาแค่นี้นะ
แก้ไขปัญหา ยังได้ดำเนินการส ปรุงกฎหมายที่เกี่ยวข้อง
อย่างนี้เป็นการฝึกจิตให้ทรงอารมณ์
เอื้ออำนวยต่อการพัฒนาระงับอัคคีภัย
ต่อไปกรรมฐานที่มีความจำเป็นจริงๆเบื้องต้น
แห่งประเทศไทย
จะต้องทำให้ได้เพื่อหนีอบายภูมิ อบายภูมิก็มีนรกเปรตอสุรกายสัตว์เดรัจฉาน
เพื่อจะลง
เราทำบาปทุกอย่างแต่เราไม่ต้องการใช้หนี้บาป
อยู่คู่ประเทศชาติสืบไป
คณะ
ใช้หนี้บาปอย่างหนักก็คือลงนรก
ขอเชิญผู้ที่สำเร็จ
เศษของนรกเป็นมาเป็นเปรตเศษของเปรตเป็นอสุรกายเศษอสุรกายเป็นสัตว์เดรัจฉาน
ตั้งแต่วันที่
เศษของสัตว์เดรัจฉานมาเกิดเป็นคนที่มีความทุกข์
สมัครได้ตั้งแต่บัดนี้ถึง 24
เราไม่ต้องการชำระหนี้ในอบายภูมิสี่
ไม่เสีย
<coughs> ทำยังไง
ใดๆทั้งสิ้น
ก็ต้องใช้กรรมฐานที่มีความจำเป็น
สถานีรับดาวเทียม
อย่าหลงสมาบัติมากเกินไปสมาบัติดี
และดาวเทียมสปอร์ต
แต่ต้องเข้าสมาบัติให้ถูก
จะเป็นสถานีรับดาวเทียมแห่งแรกในโลก
ถ้าไปเข้าสมาบัติอื่นที่ไม่ตรงทางไม่ใช่ทางป้องกันเราจะเสียใจภายหลัง
ซึ่งการเปิดสถานีดังกล่าว
ก็ไปเอาสมาธิเบื้องต้นก็ใช้มรณานุสติกรรมฐาน
ภาคนี้
เป็นอนุสติทั้งหมด
จากดาวเทียม
มรณานุสตินึกถึงความตายเป็นอารมณ์
กราบบังคมทูลรายงานของศาสตราจารย์ดร.
ที่เราเรียกว่าตามวิปัสสนาญาณสักกายทิฏฐิตามสังโยชน์นะ
ในวโรกาส
แต่จริงๆนึกถึงความตายที่เรียกมรณานุสติ
ราชกุมารี เสด็จ
ให้การนึกถึงความตายยังไม่ต้องนึกทั้งวันนึกเฉพาะเวลาพอ
ณ
เช้าตื่นขึ้นมาคิดว่าอาจจะตาย
ทรัพยากรที่เขต
อนุสติที่สองคือพุทธานุสตินึกยอมรับนับถือพระพุทธเจ้า
เทคโนโลยีและการพลังงาน
อนุสติที่สามคือธรรมานุสตินึกถึงพระธรรมคำสั่งสอน
จากดาวเทียม
ยอมรับนับถือ
รับสัญญาณ
อนุสติที่สี่ยอมรับนับถือพระอริยสงฆ์
ระบบ Thematic Mapper
อนุสติที่ห้าคือศีลานุสตินึกถึงศีลในการปฏิบัติให้ครบถ้วน
ผ่านกรมวิทยาการ
ถ้าทำได้เพียงเท่านี้ทุกคนพ้นอบายภูมิ
ซึ่งได้รับ
อาจจะต้องเกิดเป็นมนุษย์อีกก็จำกัดเวลาไม่มากนักก็ไปนิพพาน
Satellite Technology Project โดยรัฐบาล
ถึงว่าถึงวิธีปฏิบัติเบื้องต้นนะทุกคนจะต้องได้
บันทึกความเข้าใจ เมื่อวันที่ 19 กันยายน
ขอย้ำอีกครั้งสิ่งจะต้องได้ก็คือหนึ่งนึกถึงความตาย
มูลค่าความช่วยเหลือประมาณ
ความตายนึกวันละครั้งก็ใช้ได้เช้าตื่นขึ้นมาคิดว่าอาจจะตายวันนี้ก็ได้ตายเมื่อไรก็ได้
12.7ล้าน ดอลลาร์หรือประมาณ 253 ล้านบาท โดยมีบริษัท McDonald Dettwiler
ในการที่สองยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ ในการที่สามมีศีลบริสุทธิ์
โครงการ ได้ดำเนินการแล้วเสร็จ
และก็สี่ขอแถมท้ายมีพระนิพพานเป็นอารมณ์
โดยรับสัญญาณข้อมูล Thematic Mapper จากดาวเทียมแลนด์แซท
จิตต้องการพระนิพพานจุด เดียว
5
นี่ของเก่า
วัน และจะทำการรับสัญญาณข้อมูลจากดาวเทียม
ตอนต้นๆนะ นี่ต่อไปนี้ก็จะขอพูดเรื่องมหาสติปัฏฐานสูตรวันนี้ว่าได้ขันธบัพ
ประมาณ สมรรถนะพิเศษอีกประการหนึ่งของการ
ขันธบัพคือขันธ์ห้าบทของขันธ์ห้าขันธ์ห้ามีอะไรมันนะจะลืมแล้ว
ความสามารถในการ ข้อมูลระบบ Mapper และข้อมูล Spot ในลักษณะภาพเชิง
ยังจำได้นะ
ซึ่งถ่ายภาพดาวเทียม
เมื่อกี้บอกเหลือมั่ง
ที่ระบบ geocoordinate นี้
ขันธ์ห้าคือมีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
รับการปรับแก้ และมีมาตราส่วน4 ต่อ 50,000
รูปก็คือรูปเอา จะรู้เรื่องไงกันนะ
เพื่ออำนวยความสะดวกและเป็นประโยชน์อย่างยิ่งต่อผู้ใช้ข้อมูลเทียม
ใช่ไหม สิ่งใดที่สามารถมองเห็นด้วยตาเนื้อสิ่งนั้นเรียกว่ารูป
การจัดทำแผนที่เฉพาะ
อย่างนี้อย่างไอ้ตึกเนี่ยมองง่ายไหม
เก็บข้อมูลทรัพยากรอย่างเป็น
ง่ายไหม
ในลักษณะระบบข้อ
คือที่เราเห็นด้วยตาเนื้อทุกอย่างคนก็ดีสัตว์ก็ดีวัตถุธาตุก็ตามอย่างนั้นคือรูป
ช่วยให้หน่วยงานต่างๆสามารถ และถ่ายเทข้อมูล
ในขันธ์ห้าเนี่ยมีรูปอยู่หนึ่งอีกสี่เป็นนาม
เพราะเป็นฐานข้อมูล อันจะช่วยลดความซ้ำซ้อน
เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณทั้งสี่อย่างนี้เป็นนาม
และงบประมาณด้วย
ประเทศชาติ
นี่ถ้าแปลกันรูปก็คือรูปสิ่งที่มองเห็นด้วยตา
ก็ประสบต่อสภาพสังคม
เวทนาได้ความเสวยอารมณ์
ซึ่งและ
มีความสุขหรือมีความทุกข์หรือไม่สุขไม่ทุกข์อย่างนี้เรียกเวทนา
ชาติผ่านอุปสรรคต่างๆ
ทุกข์ก็เป็นทุกขเวทนา
รองเลขาธิการ
สุขก็เป็นสุขเวทนา
คณะกรรมการพัฒนาการ
อารมณ์เฉยๆอเนญชา
แห่งชาติ
ใช่ไหม
ได้บรรยายพิเศษตอนหนึ่ง
อารมณ์เฉยๆไม่สุขไม่ทุกข์ก็เป็นเวทนาเหมือนกัน
เนื่องมาจากพระราชดำริ
ต่อมาข้อที่สามก็ปัญญาคือความจำนี่เป็นนามธรรมหมด
เมื่อปลายปีที่แล้วที่นราธิวาส
ต่อมาก็สังขารใช่ไหม
เทศ
สังขารนี่แปลว่าไงนะ
พวกเราก็อยู่กันไม่มาก
สังขารตัวนี้ถ้าแปลศัพท์ให้จำง่ายๆแปลว่าความคิด
มีพระราชกระแสรับสั่ง
ที่จะเรียกปุญญาวิสังขารและปุญญาวิสังขารและเนญชาวิสังขาร
ว่าบ้านเมืองของเรานั้นเอา
อย่างนี้ฟังรู้เรื่องยากใช่ไหม สังขารจริงๆให้แปลย่อๆว่าความคิด
ผมดีใจมาก
ความรู้สึกของจิต
อยากรู้คำตอบมานาน
ถ้าปุญญาวิสังขารก็มีความรู้สึกอยากจะทำความดี
แล้วจากนั้นความวิจัยหลายอันเราก็ได้เหตุผลมานะครับ
อยากจะให้ทานอยากรักษาศีลอยากเจริญภาวนา
ของเรามี
ตัวนี้เป็นปุญญาวิสังขาร
ประเทศอื่นนะ
ถ้าปุญญาวิสังขารอยากจะคิดทำบาป
แต่ความรักชาตินี้ของเรา
แทนที่รักจะให้ทานกับคิดจะขโมยเขาบ้าง
นะครับ
ใช่ไหมอยากจะฆ่าเขาบ้างอย่างนี้เป็นต้น
แล้วหน้าตาก็เลยไม่ค่อยเป็นไทยเท่าไหร่
แน่เนญชาวิสังขารไม่อยากอะไรทั้งหมด
ลักษณะชาติ
มนุษย์โลกเทวโลกพรหมโลกฉันไม่ต้องการฉันต้องการนิพพาน
นะครับจะไปละทิ้งแผ่นดิน
รวมความว่าสังขารแปลง่ายๆว่าความคิดความรู้สึก
แต่ว่า นั้นเนี่ยได้คำตอบจากพระเจ้าแผ่นดินของเรา
ความคิดนะไม่ใช่ความรู้สึกไอ้ตัวคิดตัวนี้มันมาจากปัญญา
รอด
จะไปถามว่ามาจากวิญญาณไม่ถูกนะ
ปรากฏว่า
ต่อมาตัวที่ห้าคือวิญญาณความรู้สึก
เป็นคำที่ลึก
รู้สึกว่าหนาวร้อนหิวกระหายของแข็งของอ่อนอย่างนี้เป็นต้น
พยายาม ว่า ความ
มีความรู้สึกอย่างนี้เกิดขึ้นเรียกวิญญาณ
ลึกซึ้งของความหมายนั้นมี
ขอพูดจะย่อขันธ์ห้าคือว่ามีรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ
ประเทศชาติของเรา
รูปก็คือรูปเวทนาความเสวยอารมณ์มีสุขบ้างทุกข์บ้างเป็นต้น
อยู่รอดมาได้ โดมิโนอะไรต่ออะไรมันก็ต่อกันไม่ติดมาที่เมืองไทย
สัญญาความจำสังขารความคิดวิญญาณความรู้สึกของทางกาย
ของเรา สังคมไทยเป็นสังคมที่ให้กัน
ทั้งหมดนี้พระพุทธเจ้าพิจารณาว่าขอให้เข้าใจว่ารูปมันเกิดขึ้นและอย่างอื่นมันเกิดขึ้น แล้วก็ค่อยมีการเสื่อมไปในที่สุดมันก็พัง
ที่ลึกซึ้งมากเพราะ
เวทนาสัญญาสังขารก็วิญญาณก็เหมือนกัน
ในโลกนี้
ตอนนี้เมื่อกี้นี้ก่อนจะลงมา
กันระหว่างครอบครัว
ขึ้นไปศึกษามาหน่อย
ญาติพี่น้องก็ตายกันต่อหน้าตายตายไป
ต้องเรียนทุกวันเนี่ย
แต่ว่าเรา
ท่านก็บอกว่าจับแค่รูปอย่างเดียวก็พอ
รัฐบาลจะให้
เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณยังไม่ต้องไปยุ่งมัน
เพราะฉะนั้น
ถ้าตัดรูปได้ก็ตัดเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณได้ด้วยเห็นไหม
ให้หมดทุกสิ่งทุกอย่างในโรงเรียน
เมื่อกี้เรียนเมื่อกี้เนี่ย
ให้
ไม่มา
ประชาชน
สักประมาณ10 นาทีกว่าลงมา
พระองค์ท่านหมดทั้งองค์ทีเดียว
ท่านบอกให้พิจารณาแค่รูปตัวเดียวพอ ถ้าตัดรูปได้ก็ตัดทุกอย่างได้
ทั้งหมด
อย่างเวทนานี่มันเกิดขึ้นเพราะอาศัยรูป
ตลอดเวลา
ความสุขก็ดีความทุกข์ก็ดีที่มีกับเราอาศัยรูปเป็นเหตุ
เพื่อให้ประชาชนมี
ความหิวต้องมีรูปจึงหิว
จากโครงการพระราช
ความกระหายเพราะรูปมีรูปจึงกระหาย
คณะกรรมการ
ความหนาวเป็นทุกขเวทนาเพราะมีรูปจึงหนาว ความร้อนเพราะมีรูปจึงร้อนรูปมันร้อนใช่ไหม
อันแรกของ
อากาศมันร้อน นี่ป่วยไข้มันไม่สบายก็เพราะมีรูป
คงจะมีโอกาสไปที่หัวหินแล้วนะ
ท่านบอกว่าตัดรูปตัวเดียวก็หมดการพิจารณารูป ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่ารูปของเราก็ดีรูปคนอื่นก็ดีรูปสัตว์ก็ตามรูปวัตถุธาตุก็ตาม
พัฒนาแหล่งน้ำ
ทั้งหมดมีการเกิดขึ้นในเบื้องต้น
ดวงจันทร์นะครับไปปล่อย
และเมื่อเกิดขึ้นแล้วมันก็มีการค่อยๆเสื่อมตัวเองค่อยๆสลายตัวไป อย่างเห็นว่าคิดว่าคนและสัตว์มันเจริญขึ้นแต่ความจริงไม่ใช่
มีความกระตือรือร้น
ไอ้ตัวเจริญขึ้นนั่นคือตัวทำลายของเก่า
อะไรต่างๆขึ้นมาแล้วเนี่ย
จากความเป็นเด็กเล็กเดิมทีเดียวเป็นเด็กเล็กออกจากครรภ์มารดา
ก็
ถ้าต่อมาค่อยๆเป็นเด็กใหญ่นั่นหมายความของเก่ามันสลายตัวไปแล้ว
ก็สุดจะพูดได้ว่า
มันโตขึ้น
ก็ได้แก้ตก
โตขึ้นทำไมโตเข้าไปหาความตาย
โครงการหนึ่งที่เรายึดถือว่าโครงการเริ่มแรก
ใช่ไหม เรียกว่าเดินก็ไปหาความตายก็รวมความว่ารูปเมื่อเกิดขึ้นในเบื้องต้นก็มีการเสื่อม
ทำให้
เวทนาความเสวยอารมณ์ก็เหมือนกันความรู้สึกทางใจ
ถูก
สุขก็ตามทุกข์ก็ตามมันก็ไม่มีการทรงตัว
ก็ได้นำ
มันมีความสุขขึ้นมาเดี๋ยวความสุขก็สลายตัว
ชนบทด้วย
ที่มีความทุกข์ขึ้นมาสักครู่หนึ่งความทุกข์ก็สลายตัวมันไม่มีการทรงตัวเรียกว่าค่อยๆเสื่อม
อันนี้ท่านรับสั่งว่ามีดร.
และในที่สุดทั้งรูปก็ดีจากอย่างอื่นทั้งหมดก็เป็นอนัตตา
มาถวายนะครับ
พัง รูปค่อยๆเสื่อมไปในที่สุดก็ตาย
บนเล่มบอกว่าปล่อยไว้ใน
รูปคนก็ตายรูปสัตว์ก็ตาย
บอกไม่ใช่หรอก
รูปวัตถุธาตุก็พัง
ทิ้ง
ไม่มีอะไรเหลือ
ว่ายน้ำที่สวนน้ำพร
ค่อยๆคิดนะ
แทนที่จะทรง
คิดตามไม่ดีนะดีไม่ดีหลับเมื่อกี้ฉันจะหลับไปแล้ว ฉันฟังไปฟังมาฉันก็ง่วง <laughs> วันดีนาทีไอคุกตกใจแล้วกำลังเพลินนะ
หลังจากนั้น
ที่จะเคลิ้ม
เจริญเติบโตจน ไม่ต้องเต็มบ่อนะครับแค่พัน
ก็รวมความมาของบรรดาญาโยมพุทธบริษัทจับรูปเป็นเหตุ
นำออกไปเผย
เพราะตัดรูปได้
ปลาหมอเทศ
อย่างพระพายะที่พระเจ้าทรงตรัส
ไปทั่วไปหมด
ว่าพายะจงอย่าสนใจในรูป
แล้วเมื่อกี้นี้
ตัดรูปได้ก็ไปนิพพานได้
เมื่อเช้านี้เองผมก็
แม่ค่อยๆดูรูปของเรา
ได้พูดถึง
ร่างกายของเราไอ้รูปคือร่างกายดีกว่านะ
ใหม่ขึ้นมา
เดี๋ยวฟังก็ไม่ออก
เป็นของที่มีค่ามากแต่กำลัง
ร่างกายเรา
บ่อต่าง
ร่างกายของเรามันไม่ทรงตัวร่างเรามีร่างกายมีสุขและมีทุกข์หันเข้าหาอริยสัจ
แบบด้วยทำให้ชาวบ้านนั้นมีรายได้เพิ่มขึ้น
การเจริญวิปัสสนาญาณถ้าทิ้งอริยสัจก็เละ
จากนั้นเนี่ยนะครับในระหว่างช่วงปี 2487 นั้น
ต้องเกาะอริยสัจ อริยสัจมีสี่อย่างคือทุกข์สมุทัยไม่ใช่สมุดเจ๊ก
ครั้งแรกนั้นก็
ไอ้ตึกหลับเหรอ
เสด็จไปในรอบๆเมืองประเทศในนี้ในภาคกลาง
สมุทัยคือเหตุให้เกิดทุกข์นิโรธะความดับ
แต่ผมจำได้ว่าปี
แล้วก็มรรค
ในรอบแรกนะครับ
คือปฏิปทาแห่งการดับทุกข์คือศีลสมาธิปัญญา
2501 นั้น ไปในภาคใต้ อย่าลืมนะครับใน
ก็รวมความต้องหันเข้าไปหาอริยสัจอริยสัจศึกษากันจริงๆข้อเดียวคือทุกข์
ต่างที่ไม่เป็นที่น่าไว้
ถ้าทุกคนเห็นทุกข์คนนั้นถ้าเห็นจริงๆก็ตัดกิเลสได้หมดปณิพานได้
ปีนึงเนี่ยนะครับ
ก็ต้องดูว่ารูปที่เราเกิดมานี่มันมีความเสื่อม
อาจจะเรียก
จริงๆแล้วรูปเป็นสุขหรือเป็นทุกข์
แล้วก็อยู่ในต่างจังหวัดในครึ่ง
เอากันจริงๆแล้วรูปมันก็ไม่สุขมันก็ไม่ทุกข์ใช่ไหมคุณนรงค์
เป็นพันๆกิโลเมตรทีเดียวนะครับ
รูปคือร่างกายที่ประกอบด้วยธาตุสี่ธาตุน้ำธาตุดินธาตุลมธาตุไฟเข้ามาประกอบกันเป็นกาย
ไปในลักษณะที่พวกเราข้าราชการ
จริงๆแล้วมันไม่มีความรู้สึก
ไปอย่างสบายๆ
มันต้องมีจิตเข้าสิง
จังหวัดเรื่อยๆทำนองนั้น
เมื่อจิตเข้าสิงในรูป
แต่ว่าทรงดำเนินเข้า
แล้วก็เป็นญาณเกิดขึ้น
นะครับ ระยะ
อย่างนี้รูปจึงมีความรู้สึก
วันนะครับพระราชดำเนิน
และอาศัยความสุขหรือความทุกข์ที่เกิดกับจิตของเรา
บางวันอาจจะถึง10 กิโลเมตร
อาศัยใครอาศัยรูป รูปมันป่วยจิตก็ทุกข์ไปด้วยรูปมันหิวจิตก็ทุกข์ไปด้วย รูปมันถูกความเย็นมากเกินไปจิตก็ทุกข์ไปด้วยรูปถูกความร้อนมากเกินไปจิตก็ทุกข์ไปด้วย
การต่างๆมูลค่า 2,000 ล้านเหรียญ
รวมความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นเพราะอาศัยรูปเป็นเหตุ
กัวลาลัมเปอร์คือนาย
เรื่องการตัดรูปเนี่ยต้องค่อยๆนะ
ประเทศญี่ปุ่นประจำมาเลเซีย
อย่ารุกรานมากเกินไป
นายซาอินอาสุระ
ถ้ารุกรานมากเกินไปเกินวิสัยจะเกิดความกลุ้ม
มาเลเซีย
วันหนึ่งเอาชนะจริงๆแล้ว 2-3 นาทีก็พอ
อาเซียน
เวลาที่มีอารมณ์สงัด
ข่าวว่า
หยุดจากการงานเวลาตอนดึกจะหลับหรือตื่นใหม่ๆก็ตามสัก 2-3 นาทีก็พอแล้ว
และแต่ละประเทศจะแจ้งให้ญี่ปุ่นทราบ
มองดูความจริงของรูปว่ารูปมันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ร่างกายเป็นสุขหรือเป็นทุกข์
ทาเกชิตะ
ให้ใช้ปัญญาเห็นชัดๆว่าร่างกายนี่มันเป็นเหตุเป็นปัจจัยเกิดความทุกข์กับจิต
ขั้นสุดยอดของสมาคมอาเซียน
เพราะอะไรลืมตาขึ้นมาแล้วกิจที่เราต้องพึงทำอันดับแรกไปไหนคุณจรงไปส้วม
ทางการพม่าได้ประกาศ ยกเลิกคำสั่งห้าม
ถ้ามันจะไปสู้กันมาถ้าไม่ไปก็ยุ่งนะมันทุกข์หลายชั้นนะ
วันที่ 21 เดือนที่แล้ว
ทีนี้ก็ต้องไปตัวนี้ตัวทุกข์
เหตุการณ์จลาจลทางเลือกเป็นเวลาหลายวัน
นะ หลังจากนั้นแล้วก็ต้องกินเพราะรูปมันหิวร่างกายมันหิว
แจ้งว่า สั่งยกเลิกการ
นี่รวมความร่างกายเต็มด้วยความทุกข์
แต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา
ถ้าความป่วยไข้ไม่สบายเกิดก็ทุกข์อีก
ใช้ตั้งแต่วันนี้ซึ่งเดี๋ยว
ต่อมาจิตเกาะร่างกายมากเกินไป
สำนักข่าวของทางการ
ที่เรียกว่ามีโมหะหรืออวิชชาโมหะหรืออวิชชานะ
ที่ถูกควบคุมตัวหลังจากเหตุการณ์จลาจล
หลงรูป
มิถุนายนได้รับการ
ตามธรรมดาของรูปความเกิดขึ้นก็ต้องแก่แก่ไปทุกวันเรียกว่าเสื่อม
ว่า ทางการได้ยอมอนุมัติให้นักศึกษา ออกจากมหาวิทยาลัย
แล้วก็ตายในสุดตอนนี้ความหลงเกิดขึ้น
เกี่ยวข้องกับการ จะสามารถ
ก็มีความรู้สึกคิดว่ารูปมันจะไม่สลายตัว รูปจะไม่แก่รูปจะไม่ตาย
ประธานาธิบดีเวียดนามแถลงวันนี้ว่ารัฐบาล
ถ้าความแก่เกิดขึ้นก็มีความตกใจ
ครอบครัวมาเลเซียและประเทศไทยให้เดินทางไปยังเวียดนาม
คิดเสียดายวันนี้เรามาแก่แล้วหรือ
ปัญหาผู้ลี้ภัย
แต่ถ้าแล้วก็อาการป่วยไข้ไม่สบายต้องมี เราก็ลืมตัวอีกคิดว่ามันจะสบาย
เวียดนามคัดค้านใน
ถ้าอาการไม่สบายเกิดขึ้นแล้วก็ตกใจนี่เราต้องไม่ลืม
ประเทศ ชาวจีนตามข้อ
ต้องไม่ลืมความเป็นจริงของรูป
ตามตัวเลขของสหประชาชาติ
แต่ก็ค่อยคิดนะเอาวันนึงเฉพาะวันแค่น้อยๆใหญ่มาก
อาเซียน ผู้ลี้ภัยชาวเวียดนามใน
แต่ใครคิดได้ทั้งวันก็ยังดีแต่ว่าใหม่ๆอย่าเอานะมันกลุ้มนะ
โฆษกของรัฐบาล ว่า ได้รับคำเชิญไปพบเจรจาปัญหาผู้ลี้ภัยในเวียดนาม
ถ้าตอบอันดับแรกๆก็คิดตอนสงัดสงัดดูว่ารูปเรามีทุกข์เพราะรูป
มิถุนายนที่ผ่าน
และคนที่มีร่างกายอย่างเรามีรูปอย่างเราเขาตายกันบ้างไหม
การ ภัยเพื่อที่จะลด
ก็ดูบุคคลในอดีตตายมาเยอะแล้ว
ต้องมีการแยกแยะ
เราก็ต้องมีสภาพตายอย่างเขา
นาม
ถ้าเรามีรูปอย่างนี้เรามีทุกข์นั้นหากว่าเราไม่สร้างความดีตายแล้วก็มีทุกข์ใหญ่คือลงอบายภูมิ เราก็ต้องหนีอบายภูมิอันดับแรกเขาก็กำจัดรูปเล็กน้อย
สภาผู้แทนราษฎร ผ่านร่างกฎหมายมาตรการในกฎหมายว่าด้วยความ
เขาหันเข้าไปจับอารมณ์ของพระโสดาบันที่เรียกว่าสกายทิฏฐิวิจิกิจฉาสีลัพพตปรามาส
ประชาชนได้ มีการพิจารณาคดีอย่างไม่มีกำหนด
ตัดสามอย่าง
กฎหมายนี้ได้ผ่านสภา
ตัดความรู้สึกว่าร่างกายทรงตัวเป็นเราเป็นของเราทิ้งเสีย
รัฐจะเดินทางไป
ให้มีความรู้สึกตามความเป็นจริงว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราไอ้นี่มันยากนะเนี่ย
กลุ่มสิทธิมนุษยชนสองกลุ่มของสหรัฐ
ฮะ พวกนี้อารมณ์อรหันต์นี่ยากเดี๋ยวเขาลดใหม่
ร้องให้วุฒิสมาชิกสหรัฐ 28 คน
ขึ้นไปสู่อรหันต์พังแน่
ความวิตกกังวลของสหรัฐเกี่ยวกับ
ใช่ไหม จะมีความรู้สึกว่าร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานี่เป็นอารมณ์พระอรหันต์นะอย่าเพิ่งเอานะ
ของมาเลเซีย เมื่อในช่วง
ถ้าใครทำได้ก็ดีค่อยๆทำในวันเล็กน้อยก็ใช้ได้
สำนักข่าวเบอร์นามาของทางการมาเลเซียราย
ถ้ามีความเบื่อในร่างกายร่างกายสกปรกเบื่อมากอันนี้เป็นอารมณ์พระอนาคามี
8 คนคัดค้าน
ในตอนต้นเรามีความรู้สึกแต่เพียงว่าร่างกายนี้ต้องตายเอาแค่นี้ดีกว่าเบา
เพื่อขออนุมัติภายในปลายเดือนนี้และหลังจากนั้นจะส่งให้กษัตริย์มาเลเซีย
ๆถ้าได้ทรงให้ได้นะไม่ต้องคิดทั้งวัน
ประกาศใช้เป็นกฎหมาย
แล้วก็ต่อไปก็ยึดพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์เป็นที่พึ่งให้แน่นอน
แห่งสหรัฐแถลงวานนี้
ไม่ปรามาสในพระไตรสรณาคม
ประธานาธิบดีโรนัลด์เรแกนกำลังพิจารณาจะจ่ายค่าชดเชย
หรือไม่ แล้วไม่สงสัยในพระเจ้าในพระธรรมในพระอริยสงฆ์
รบสหรัฐ
อันนี้ต้องใช้ปัญญาเกาะให้แน่น
อิหร่าน ก่อน ไม่ใช่จะชดใช้ให้กับรัฐ
และต่อไปก็ต้องรักษาศีลห้ากับกำหนด10ครบถ้วนเฉพาะศีลห้าไม่ไหว
ชีวิตทั้ง 290 คน
ที่จะเรียกว่าพระโสดาบันอย่างหยาบคือมีศีลห้า
ไอร์แลนด์ได้แถลงว่า
พระโสดาบันอย่างกลางและอย่างละเอียดก็มีกำหนด10
นายไมเคิล
ถ้ามีอย่างหยาบมีเฉพาะศีลห้าในวาจายังพร่องมาก
ชิงตำแหน่งประธานาธิบดี
จะเว้นเฉพาะมุสาวาทคำหยาบจะไม่ได้ห้าม
ความเชื่อมั่นว่า
พูดส่อเสียดจะไม่ได้ห้ามพูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไม่ได้ห้าม
แก่ครอบ
ถ้าเป็นพระโสดาบันเขาก็ไม่พูดคำหยาบเกินไปให้สะเทือนใจคน ใช่ไหม แต่ว่าถ้าหยาบเอาขั้นด่ากันนะบงเบงเบงไอ้ปริชาติด่าเป็นเปล่าวะ ไม่เป็นนะ ด่าแล้วตายเลยใช่ไหม
มาช่วยกันพิสูจน์
เห็นยิ้มยิ้มเรียกว่าด่าเป็น คือว่าต้องกำหนด10ตัวอย่างนางวิสาขา
เมื่อเวลา 16 นาฬิกาวันนี้ลม
วิสาขาท่านว่าคนเป็นแต่ว่าถ้อยคำนิ่มนวล
ตั้งแต่เย็นวันนี้
อาศัยธรรมะเข้ามาอ้างอิง
ฝนฟ้าคะนองเป็นแห่งทางตอนบน
งั้นต้องมีกำหนด10กำหนด10มีอะไรบ้าง
ฝนฟ้าคะนองบาง
ทางกายหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์
บางแห่งในระหว่างวัน
สองไม่ลักทรัพย์สามไม่พูดผิดในกาม
บางฝนหรือฝนฟ้าคะนองเป็น
ทางนี้ก็เรื่องสุราต้องเว้นเองนะ
ทะเลคลื่นสูง
ทางวาจามีสี่คือไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่ส่อเสียดเขาแตกร้าวกันไม่พูดวาจาเพ้อเจ้อเหลวไหล
ฝนฟ้าคะนองเป็นแห่ง
ทางด้านจิตใจไม่อยากจะลักจะขโมยของใครไม่อยากจะแย่งของใคร
ที่สถานีแม่
ไม่จองล้างจองผลาญใครไม่มีความเห็นคัดค้านพระพุทธเจ้า
สถานีบางปะกง 10:43 นาทีสถานี
ท่านี้ จบนะ ก็เป็นนั้นว่าขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัทการเจริญกรรมฐาน
กองปฐพล
วันนี้มีญาติโยมถามเรื่องสมาบัติมาก
กองปราบสุราษฎร์ธานี 9:10
แต่สมาบัติเป็นของดี
8:39
สมาบัติข้างในเขาแปลว่าเข้าถึงพร้อม
สถานีปากน้ำระนอง 7:20 นาฬิกา
มีสังปติ นะสัมปตินะ
สำหรับช่วง
ถ้าสังอัตมเราแปลงตัวมอมาเรื่องสัมปติ
ถึง 21:20
แต่การเข้าถึงพร้อมในองค์ของสมาธิคือระงับนิวรณ์ห้า
2 นาทีของวันจันทร์
อย่างนี้ดี
ที่ภูเก็ต
แต่ว่าถ้าหลงสมาบัติอย่างเดียวเข้าฌานอย่างเดียว
24 นาที
ไม่สามารถตัดสังโยชน์สามได้ตายแล้วลงนรกได้นะ ดูตัวอย่างเทวทัตได้ปัญญาแล้วก็ลงนรก
ราคาสินค้าเกษตรประจำบาท
ฉะนั้นขอบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนจงอย่าทิ้งการละสังโยชน์ห้าประการรักษาเอาแค่สามประการนะห้าประการเป็นอนาคามี
กิโลกรัมละ27 บาท 50
แล้วก็ขอย้อนต้นสักหนึ่งถ้าญาติโยมที่มาใหม่ใหม่หรือเก่าถ้าลืมบ้างไม่ลืมบ้างนะ
27 บาท 50 ถึง 28 บาท
อีกสักประเดี๋ยวหนึ่งให้ทำสมาธิ20 นาที
พันเนื้อที่นครปฐมกิโลกรัมละ
ในช่วง20 นาทีนี่สมาธิจะทรงตัวบ้างไม่ทรงตัวบ้างก็ไม่เป็นไร
ชลบุรีกิโลกรัมละ 22 ถึง 23 บาท
เวลาเริ่มทำสมาธิให้รู้ลมหายใจเข้าออกให้ใจเข้ารู้อยู่ใจออกรู้อยู่
เขตกิโลกรัมละ3 ถึง 38 บาท
หายใจเข้าถ้าภาวนาก็ภาวนาตาม
ส่วนปลาดุก
ถ้าญาติโยมที่มาใหม่ไม่เข้าใจภาวนายังไงใช้คำภาวนาว่าพุทโธ
หัวหอม
ถ้าญาติโยมที่เคยปฏิบัติจากที่อื่นมาก่อนใช้คำภาวนาแบบไหนทำแบบไหนให้ทำตามเดิมอย่าเปลี่ยนแปลง
ลำพูนกิโลกรัมละ
เพราะสมาธิย่อมมีผลเสมอกัน
5 บาทเพิ่มขึ้นจากสัปดาห์ก่อน
หลังจากนั้นก่อนภาวนาคนจะตัดสินใจในด้านวิปัสสนาญาณเสียก่อน
5กรุง
อันดับแรกท่านผู้เก่าๆนะโยมนะคนใหม่ๆอาจจะไม่ไหว
สัปดาห์ก่อน 4
ให้ใช้ปัญญาคิดถึงร่างกายคิดถึงโลกนี้ไอ้ร่างกายเกิดในโลกนี้มันเป็นสุขหรือเป็นทุกข์
9กรุงเทพกิโล
มองเห็นทุกข์ที่เราต้องเสวยมาความหิวความหายการประกอบกิจการงานการพลัดพรากจากของรักของชอบใจ
ข่าวเสนอไปแล้วในภาคหนึ่งอีกครั้งหนึ่งดังต่อ
การป่วยไข้ไม่สบายอย่างนี้เป็นทุกข์ทั้งหมด
ราชยาบรมราช
เห็นว่าการเกิดมนุษย์เป็นทุกข์อย่างนี้ถ้าเกิดอย่างนี้กี่ชาติก็ทุกข์แบบนี้ไม่พ้นไป
ก่อนที่เขตลาดกระบัง
ถ้าเราเกิดเป็นเทวดาหรือพรหม มีความสุขจริง
การประชุมรัฐมนตรีต่างประเทศอาเซียนกับรัฐมนตรี
แต่ทั้งหมดบุญวาสนาบารมีก็มาทุกข์ใหม่
ตั้งแต่วันที่
เราไม่ต้องการเราต้องการนิพพาน
ในวันนี้โดยในวันนี้ที่
หลังจากนั้นก็จิตเข้าจับขันธ์ห้าคือร่างกายรูป
กับรัฐมนตรีต่างประเทศนิวซีแลนด์และออสเตรเลีย
รูปคือร่างกายนะ
กระทรวงมหาดไทย
เพราะร่างกายที่เลวๆอย่างนี้มีการไม่ทรงตัวอย่างนี้เราไม่ต้องขอมีอีก
ในเขตกรุงเทพมหานคร
ขอมีชาตินี้เป็นชาติสุดท้ายเมื่อร่างกายนี้พังอะไรก็ปณิพานมานั้น
ฝนฟ้าคะนอง
หลังจากนั้นจะภาวนาและพิจารณาว่าไงก็ใช้ได้หมดเพราะจิตจับนิพพาน
ไทยเรามีความ
ตอนนี้ไปบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทท่าน
ล้วนเป็น
ตั้งใจสมาทานพระกรรมฐานสมาทานศีล
แก่คนไทย ใจที่เรามีอยู่แล้วก็ไม่ต้องแสวงหา